เมื่อวานผบ.ต่อศักดิ์กับ คุณนิพาพันธ์เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาหรือหรือไม่ครับ
ครับเอ่อเข้าใจว่าจะไม่ได้มาครับผมครับ
อ๋อไม่ได้มา
ไม่ได้ไป อืม
แสดงว่าขอเลื่อนคำถามก็คือ
ครับน่าจะขอเรื่องครับ
เขาขอเลื่อนปปช.ให้เลื่อนหรือไม่ครับเท่าที่ได้รับรายงาน
เอ่อ ตอนตอนนี้ผมยังไม่ได้รับทราบนะครับผมว่าในวิการอนุมัติให้เลื่อนหรือเปล่าครับแต่ทราบแต่ว่าไม่ไม่ได้มานะครับ
อ๋อครับครับ ตามระเบียบของปปชนะครับในในกรณีอย่างนี้ขอเลื่อนได้หรือไม่ครับ
ได้ครับผมครับถ้ามีเหตุผลมีความจำเป็นเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เราก็จะให้ขยายเวลานะครับผมการชี้แจงครับ
ครับได้กี่ครั้งครั้งละกี่วันครับ
เอ่ออันนี้เป็นดุลพินิจของทางคณะอนุนะครับที่จะตรวจสอบเหตุผลนะครับ
โอเค
ผมคง ชี้ชี้ไม่ได้ว่ากี่ครั้งนะครับต้องดูเหตุผลความจำเป็นจริงๆเขาอะครับ
โอเค โอเคเป็นดุลพินิจกฎหมายไม่ได้ตีกรอบเอาไว้ว่าให้เลื่อนได้กี่วัน แต่เปิดเป็นดุลพินิจของระดับอนุกรรมการถูกต้องนะฮะ
ความจริงกฎหมายก็มีกรอบเอาไว้แล้วนะครับผมในการกำหนดนะครับว่าจะต้องชี้แจงภายในกี่วันกี่วันนะครับแต่เรื่องเพื่อความเป็นธรรมนะครับในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราก็ต้องใช้ดุลพินิจในการพิจารณาว่ามีเหตุผลมีความจำเป็นไหมเช่นเจ็บป่วยไม่สบายมีอุบัติเหตุไม่สามารถมาให้ถ้อยคำได้นะครับมันจำเป็นจริงๆถ้าอย่างนั้นนะครับอันนี้ต้องดูเหตุผลและแต่กรณีครับ
ครับ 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 โอเค โอเคผมเชื่อว่าภายในสำนักงานปปช.คงมีการวางบรรทัดฐานในเรื่องของทำนองนี้เอาไว้นะครับบรรทัดฐานที่วางเพื่อเป็นคู่มือปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ของอะไรก็แล้วแต่วางไว้อย่างไรครับเรื่องการใช้ดุลพินิจตรงนี้ครับ
อืม
ก็อย่างที่ผมได้เรียนว่ามันมีเหตุผลความจำเป็นจริงๆไหมซึ่งเราก็ต้องไปตรวจสอบเหตุผลนะครับ
อืม
ซึ่งอ้างว่าเจ็บป่วยมีใบแพทย์ไหมนะครับถึงขนาดไม่สามารถเอ่อมาชี้แจงได้ไหมหรือบางคนอาจจะมีสภาพเป็นแบบเอ่อ
อืม
คือไม่ไม่มีนอนติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับนะฮะมันก็มีหลายแบบครับผมครับ
ครับครับครับอืม โอเคที่บอกว่าให้ให้เลื่อนหรือไม่ให้เลื่อนเป็นดุลพินิจของอนุกรรมการในกรณีนี้หมายถึงอนุกรรมการไต่สวนหรืออนุกรรมการอะไรครับ
อันนี้จะเป็นอนุกรรมการในการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินนะครับ
อ๋อเป็นอนุกรรมการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินอืมครับ
ครับ
ยังไม่ถึงขั้นอนุกรรมการไต่สวนใช่ไหมครับ
อ๋อยังไม่ครับผมครับ
อ๋อ
อ่าเพราะว่าในกระบวนการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินเนี่ยจะใช้แค่ คณะอนุกับคณะพนักงานเจ้าหน้าที่แค่นั้นเองนะครับ
อ๋อครับ
มันจะแตกต่างกับการดำเนินคดียาเพราะลักษณะการดำเนินคดีการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินเป็นลักษณะทางแพ่งนะครับผม
อ๋อ อ๋อครับครับไม่ต้องผ่านกระบวนการของระดับองค์คณะไต่สวนเหมือนคดีอื่นๆนะครับเข้าใจละเข้าใจละ ทีนี้ทีนี้มันเป็นระดับอนุกรรมการไต่สวนบัญชีทรัพย์สินหนี้สินที่ยื่นต่อปปช.
ถ้าพบว่ามีการซุกทรัพย์สินหรือซุกหนี้หรือนิทำนิติกรรมอำพรางหรืออะไรก็แล้วแต่ขั้นตอนหรือเส้นทางของเรื่องมันจะขึ้นไปที่ไหนขึ้นไปอย่างไรครับ
ก็จะมีการสรุปรายละเอียดนะครับมีการให้ทางบุคคลที่เกี่ยวข้องชี้แจงนะครับ แล้วก็จะมีการสรุปรายละเอียดนะครับเสนอคณะกรรมการปปชเพื่อวินิจฉัยว่ามีกรณีจงใจยื่นบัญชีเท็จปกปิดนะครับหรือไม่ยื่นหรือไม่นะครับโดยมีนิติกรรมอำพรางหรือมีเจตนาจะปกปิดซ่อนเร้นทรัพย์สินหรือไม่อันนี้จะ
ครับ
ให้เห็นถึงเจตนาครับ
อ๋อครับครับจากระดับอนุไต่สวนบัญชีทรัพย์สินหนี้สินก็ชุดขึ้นไปที่บอร์ดใหญ่ปปชเลยนะฮะ
ดู
ครับผมต้องครับ
แล้วก็จบกันตรงนั้นเลยแล้วก็จบกันตรงนั้นเลยนะฮะ
ใช่ครับ
กรณีของคุณนิภาพันธ์สุขวิมลเนี่ยนะครับประเด็นใหญ่ก็คือก็คือสัญญาเงินกู้ยี่สิบล้านพบว่ามันเป็นนิติกรรมอำพรางไม่มีการกู้ยืมเงินกันจริงๆนี่ก็คือจุดตั้งต้นของการขอตรวจสอบใช่ไหมฮะและเป็นที่มาของการแจ้งข้อกล่าวหาถูกต้องนะฮะ
คือน่าจะเป็นเรื่องการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดทรัพย์สินนะครับส่วนในรายละเอียดข้อเท็จจริงนี่ผมต้องขออนุญาตไม่ไม่ให้ข้อมูลนะครับเพราะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับผม
อ๋อได้ครับ อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับโอเครับทราบกันตามนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากครับท่านเลขาครับ
ครับผมครับสวัสดีครับคุณทนายครับจะบอลรัตครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลค่ะ
ครับครับ ด้วยความเคารพ ธงของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ต้องการจะให้ท่านเลขาธิการปปชมา confirm ข้อมูลที่เราได้นำเสนอในรายการไปทั้งหมดนั่นแหละ
ค่ะ
เป็นอันว่าเป็นอันว่า เป็นอันว่าข้อมูลที่เราได้นำเสนอไปนั้นเป็นข้อมูลที่
เป็นดังนั้นจริง
เป็นไปตามนั้นคือเรื่องของเรื่องมันเริ่มจากคุณภูริสุดานิลวรรณ
ค่ะ ค่ะ
คุณภูริสุดานิลวรรณผอ.สำนักตรวจสอบทรัพย์สินภาครัฐและรัฐวิสาหกิจหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปชอยู่ด้วยนี่แหละ
ค่ะ
เป็นคนออกหนังสือแจ้งไปที่ผบต.ศักดิ์แล้วก็คุณนิพาพันธ์
ค่ะ อืม
แจ้งให้มารับทราบข้อกล่าวหาหนังสือของคุณภูริสุดานิลวรรณนั้นลงวันที่เจ็ดพฤษภา
ค่ะ
โอเค ในหนังสือฉบับดังกล่าวระบุให้มารับทราบข้อกล่าวหายี่สิบแปดพฤษภาก็คือเมื่อวาน
อืม
และเราก็ได้รายงานไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่าเมื่อวานผบ.ต่อกับมาดามกุ๊กไก่ก็ไปขอเลื่อน อ้างเหตุอะไรอย่างไร ไม่แน่ใจแต่จะไปขอเลื่อนแต่จะไปขอเลื่อน
อืมแต่ไปขอเลื่อนละกันไม่ได้ไปตามที่นัดอืม
สุดท้ายเมื่อวานอนุกรรมการไต่สวนบัญชีทรัพย์สินหนี้สินที่ยื่นต่อปปช
ค่ะ
ย้ำนะฮะอนุกรรมการไต่สวนบัญชีทรัพย์สินหนี้สินที่ยื่นต่อปปชได้ใช้ดุลพินิจ ยอมให้เลื่อนหรือไม่
อืม
เมื่อสักครู่เลขาธิการปปชบอกยังไม่ได้รับรายงาน
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวคำตอบก็คงออกมาแหละวันนี้
ก็ไม่เป็นไร
อืมนำเสนอข่าวไปเดี๋ยวคงมีคำตอบออกมา
ก็ไม่เป็นไร ในกรณีที่ไม่ให้เลื่อน
ค่ะ
ในกรณีที่ไม่ให้เลื่อนนะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะผบต.ต้องทำไงคะ
ในกรณีที่ไม่ให้เลื่อน
ค่ะ
ทางปปช ก็สามารถที่จะทำ ก็สามารถที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเป็นลายลักษณ์อักษรและก็ส่งทางไปรษณีย์
ส่งไปให้เจ้าตัวได้ท่านผบและภรรยา
ลงทะเบียน
อืมโดยลงทะเบียน
จะรับไม่รับไม่รู้ละเมื่อส่ง
แต่ส่งไปตามที่อยู่
ทางไปรษณีย์และลงทะเบียนก็ถือว่าส่งแล้วนะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะ
แจ้งข้อหากล่าวหาผ่านจดหมาย
จากนั้นกระบวนการของอนุกรรมการไต่สวนก็จะเดินต่อ
อืมโดยไม่ต้องรู้ว่าทางนั้นจะได้รับจดหมายจะอ่านจดหมายหรือยังหรือจะถึงเมื่อไหร่อยู่บ้านไหมเห็นไหม
ก็ไม่ทราบสิ ผมได้รับทราบมาดังนั้นเพื่อป้องกันการประวิงคดี
ค่ะ
โอเค อืม
อืม
เออ
คำนี้สำคัญนะป้องกันการประวิงคดีอืม
คือเรื่องนี้จะอธิบายอย่างไรมาดามกุ๊กไก่กลายเป็นจุดตายของผบ.ต่อศักดิ์
ซะแล้ว
ซะแล้ว
อืม
ซะแล้ว
ซะแล้ว
ถามว่า ไอ้สัญญาเงินกู้ยี่สิบล้านและในเวลาต่อมาถูกจับไปพันกับบ้านเลขที่เก้าที่อังกฤษได้อย่างไร ผมก็ซิบนิดนึงนะมีคนชี้เป้าปปช.ตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้วนะ
อ้าวเหรอแล้วทำไมถึงมาเป็นประเด็นตอนนี้
ไม่ใช่ ไม่
อืม
คือคือทนายตั้มที่ไปยื่นให้สอบบ้านหลังนั้นมาทีหลังแล้วล่ะ
อืมแต่มีคนชี้เป้าก่อนล่วงหน้าเมื่อสามปีก่อน
มีคนชี้เป้าตั้งแต่เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วแต่
โห
สองสามปีที่แล้วเนี่ยเขาไม่กล้ากัน
อื
<laughs> ทำไมไม่กล้าผมไม่พูดต่อนะเขาไม่กล้ากัน
ม ก็ไม่ต้องพูดแล้วกันใครคิดอะไรก็คิดอย่างนั้นไปเราไม่เกี่ยวอืม
เขาก็ไม่กล้ากันเขาก็ไม่กล้ากัน
ค่ะ อืม
ยักแย่ยักยัน
ค่ะ
แล้วก็ลากแล้วก็เรื่อยกันมาประมาณนั้นถามว่าใครชี้เป้า
ใครอ่ะ
แล้วใครเอาข้อมูลไปป้อนให้กับ
ปปช
ให้กับทนายตั้มด้วย
อืมใครอ่ะ
ผมบอกเลยนะ
เป็นตำรวจป่ะหรือเป็นใครอ่ะ
ไม่ใช่ตำรวจ
อ้าวเหรอเป็นใครอ่ะ
คืออย่างนี้
อืม
คุณต้อง คุณคุณคุณต้อง เอ่อรู้จัก หรือมีข้อมูลชีวิตส่วนตัวของมาดามกุ๊กไก่
ค่ะ อืม ทำไมคะแล้วยังไงต่อ
ถ้าใคร รู้ชีวิตส่วนตัวของมาดามกุ๊กไก่ก็จะเข้าใจได้ว่า โจทย์จำเลยเยอะมาก
อืม
โจทย์ของมาดามกุ๊กไก่ก็เยอะ
หมายถึงเฉพาะตัวใช่ไหม
เฉพาะตัว
เฉพาะตัวมาดามกุ๊กไก่นะโอ้มิน่าเชื่อ
ใช่ใช่ใช่ ก็ก็ก็และและและ และล้วนเป็นโจทย์ที่พอจะรู้เรื่องราวส่วนตัวส่วนตัวของมาดามกุ๊กไก่
อย่างดี
อย่างดี
ละเอียดยิบ
ดังนั้นบ้านเลขที่เก้ามันจึงโผล่ไง
อื
ก็เท่านั้นแหละ
ม ค่ะ
วิบากกรรมจริงๆผบ.
รอติดตามช็อตต่อไปนะคะผบต่อคะจะยังไงต่อนะคะ
วิบากกรรมจริงๆ